สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมาสอนพี่จุนก็จะมาวาดรูปฟุบุกินะครับจากเรื่อง เทพบุตรหมัดเดียวจอดวันพันแมนเนาะ นะครับที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับขอมานานแล้วแหละ แต่พี่จุนตอนแรกพี่จุนไม่รู้จักเนาะเอ๊ะ ฟุบุกิไหนเนาะแต่น้องคนนั้นเขียนว่าวันพันแมนนะครับก็เลยไปค้นหาดูใน Google นะครับก็เลยได้อ๋อเป็นรูปผู้หญิงเหรอตอนแรกนึกว่าผู้ชายพี่จุนก็วาดเรียงตามลำดับให้นะครับตามที่ขอนะครับก็น่าจะ รูปนี้ก็น่าจะขอกันมาประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วเนาะ นะครับ เพราะว่าพี่จุนก็ต้องวาดตามลำดับที่ขอนะครับใครขอก่อนขอหลังนะครับพี่จุนก็จะทยอยวาดให้เนาะบางทีก็จะสอนวาดนะครับส่วนมากจะสอนวาดเนาะแต่ถ้าพี่จุนไม่ค่อยมีเวลาพี่จุนก็จะ มาวาดแบบเร่งความเร็วให้ชมกันเนาะ เป็น sample ไปก่อนเนาะมีเวลาก็ค่อยอาจจะมาทำเป็นคลิปสอนวาดเนาะ นะครับ ก็ดูก่อนว่ามีน้องๆให้ความสนใจกันแค่ไหนเนาะตัวการ์ตูนตัวนี้พี่จุนไม่เคยวาดจริงๆนะครับอันนี้ก็ไม่เคยวาดเหมือนกันแหละ นะครับเคยวาดแต่ไซตามะเนาะสอนวาดไซตามะ แล้วก็จีนอส ใช่ไหม นะครับเนี่ยคือเคยวาดนะครับก็น้องๆที่เข้ามานะครับใหม่ ก็สามารถเข้าไปค้นหาใน playlist ได้เนาะพี่จุนก็จัดไว้เป็นหมวดหมู่ไว้หมดแล้วแหละ หมวดไซตามะเนาะเทพบุตรหมัดเดียวจอดนะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนาะภาพนี้พี่จุนก็คิดว่าก็ยากตรงที่ว่าไม่คุ้นมือนะครับก็คือไม่เคยวาดมาก่อนเนาะแต่ก็วาดให้ได้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับก็พยายามวาด ทุกรูปนะครับพยายามวาดออกมาให้ดีนะครับ พี่จุนก็พยายามวาดออกมาให้ดีนะครับ ส่วนน้องๆที่ขอให้พี่จุนวาดรูปนะครับก็ต้องเขียนให้ละเอียดเนาะว่า เป็นตัวการ์ตูนชื่ออะไรนะครับตัวการ์ตูนตัวที่ขอเนี่ยมาจากเรื่องอะไรนะครับ ไม่งั้นถ้าเขียนชื่อมาเฉยพี่จุนหาไม่เจอพี่จุนก็ไม่ได้วาดให้นะครับก็คือต้องข้ามไปเลยแล้วก็วาดรูปอื่นนะครับ ที่ มีน้องๆบอกรายละเอียดมาชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าบอกชื่อมาเฉยบางทีบางคนก็เขียนชื่อผิดนะพี่จุนก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะว่า เป็นตัวการ์ตูนอะไรพี่จุนจะไปหาวาดยังไงเพราะพี่จุนก็ไม่ได้รู้จักเนาะทุกตัวเนาะตัวการ์ตูน ส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับอันนี้พี่จุนก็จะวาด ไซตามะรวมไปด้วยเนาะไซตามะนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ฟุบุกินะครับ ก็จากเรื่องวันพันแมนเนาะพี่จุนก็บอกแล้วเนาะ นะครับแล้วก็พี่จุนก็ยังทำคลิปสอนวาดมาเรื่อยๆเนาะน้องๆที่เข้ามาใหม่ก็เข้าไปค้นหาใน playlist ได้นะครับ ตามหมวดหมู่นะครับไททันเอเดนลายสักลายไทยนะครับพี่จุนก็สอนวาดเอาไว้หมดแล้วเนาะเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะครับเป็น 2,000 คลิปเลยเนาะเป็นพันถ้าคลิปสอนวาดนี่ก็เกือบพันคลิปแล้วมั้งแสดงรวมกับแสดงวิธีการวาดแบบไม่เร่งความเร็วด้วยเนาะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่จุนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน